สวัสดีครับ P B Card Games นะครับอ่าก็มาสู่คลิปรับสมัครแข่งนะครับ แวนการ์ด V โดยที่อ่า รอบนี้ก็อ่าเป็นรอบทิ้งท้ายแล้วนะครับสำหรับ promo ชุดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Discord หรือว่า promo ประจำเดือนนะครับ ก็มีทั้งหมดเหมือนกับอารอบที่แล้วนะครับก็คือ สิบห้า แบบนะครับอ่าตามในรูปเลยนะครับ สิบห้า แบบโดยแบ่งเป็นอ่าประจำเดือนเนี่ยสิบ แบบแล้วก็เป็นของ Discord เนี่ยห้าแบบนะครับ ค่าสมัครรวมส่งก็ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เก้าสิบเก้า บาท ได้การ์ดขั้นต่ำคนละ แปด ใบนะครับ ขั้นต่ำคือ แปด ใบ ใครที่ว่าลง อ่า standard ไว้แล้ว แล้วพี่ยังไม่ได้ส่งของเนี่ย สามารถที่จะมารวมกับรอบนี้ได้นะครับ โดยที่ถ้าเกิดคนที่ว่าลง standard ไปแล้วเนี่ย ก็จะเสียรอบนี้แค่ ห้าสิบ บาทเองนะครับผม ก็การแข่งก็จะทำการแข่งในวันอาทิตย์ที่ สี่ นะครับ ธันวาคมนะครับ เวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบห้า นะครับ เกิน สองทุ่มไม่มารายงานตัวเนี่ย ถือว่าสละสิทธิ์นะครับผม อ่า ถือว่าสละสิทธิ์นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมี อ่า การแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับมารยาท แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่า สิ่งที่ควรทำดีกว่านะครับ สิ่งที่ควรทำที่ควรเป็นใน อ่า ในการแข่ง Discord ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมีบรรยายนะครับ ก็ เดี๋ยวเราสรุปคร่าวๆก็ อ่า การแข่งเนี่ย วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคมนะครับ ทุ่มสี่สิบห้า ให้มารายงานตัวนะครับ เกิน สองทุ่มเนี่ย ถือว่าสละสิทธิ์นะครับ โปรโมมีทั้งหมดรวมทั้งสิ้นเนี่ย สิบห้า แบบ ได้ขั้นต่ำแน่นอนนะครับ คนละแปด แบบ โดยที่อันดับดีกว่าจะได้เลือกก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เราเกริ่นไว้ก่อนหน้านะครับ คือมารยาทและก็สิ่งที่ควร จะทำใน Discord นะครับ สิ่งที่มีปัญหาสำหรับการที่ว่าเราเล่น Discord เนี่ย แน่นอนเลยคือ หนึ่ง มุมกล้อง นะครับ มุมกล้อง สอง เนี่ยที่ต้องเช็คแล้วก็หมั่นเช็คเลยเนี่ย คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่า สัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วก็สามเนี่ย อ่า สำคัญอาจจะ ใช้คำว่าน้อยที่สุดแต่ก็ยังจำเป็นอยู่นะครับ ในที่กล่าวมานั่นก็คือแสงสว่างนะครับ โดยเราเนี่ยจะมาให้ดูนะครับในมุมกล้องนะครับ เราขอบคุณจากช่องอายามะแคปิตอลนะครับ ถ่ายมาให้ ทางเราได้ดูนะครับ ในรูปเนี่ยจะเห็นว่าเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ คือเราถ่ายจากด้าน ตั้งกล้องปั๊บแล้วก็เอา playmat วางด้านหน้ากล้องเลย นะครับจะเป็นมุมมองแบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาเล่นเนี่ย ต้องเห็น playmat เต็มใบ นะครับ เต็มใบ สังเกตว่า อ่า damage zone เห็นครบนะครับอันนี้คืออาจจะอาจจะใหญ่ไปนิดนึงด้วยนะครับ แต่ว่าเห็นอย่างนี้คือถือว่าถูกต้องเลยนะครับ แล้วก็ชัดเจนแสงไฟได้นะครับ อะไรได้หมดเลยนะครับ อ่า G zone เห็นนะครับ G zone เห็นหรือว่าจะเป็นที่วางกิฟวางอะไรก็ได้นะครับอ่าคือเห็น เห็นชัดเจนแล้วก็ อ่า damage zone เอยกองเอยเห็นแบบนี้ครับต้องเห็นเห็นเต็มเต็มแบบนี้เลยนะครับ เห็นเต็มเต็มแบบนี้เลย มือเนี่ยก็ต้องโชว์ให้เขาเห็นว่าเราเหลืออยู่เท่านี้นะ การที่จะเปิดดูมือได้เนี่ย ก็เปิดได้เหมือนกันไม่ใช่เปิดไม่ได้นะครับ ก็ นานๆครั้งนะครับ นานๆครั้งก็คือว่าเข้าไปดูเวลาจะเล่นการ์ดนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าหายออกจากกล้องบ่อยๆเนี่ยคือมันจะส่อเจตนาทุจริตนะครับอ่าให้ระวังนิดนึงนะครับ แต่ก็ แต่ก็สำคัญที่สุดเนี่ยคือบน playmat นะครับต้องเห็นชัดเจนไม่มีการเคลื่อนออกนะครับ ไม่มีการว่าเฮ้ยเอาออกไปอย่างโน้นนอกสายตามุมกล้องอ่าถ้าเกิดอีกฝ่ายเตือนเนี่ย จะถือว่า ผิดกฎทันทีนะครับ แล้วก็จะโดนอ่าแพ้ล้อเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่ามุมกล้องไม่ชัดนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมเวลาเราวางสนามอะไรอย่างเนี้ยคือต้องเห็นแบบนี้เลยนะครับอ่าทั้ง damage ทั้งกองเอยเนี่ย คือต้องเห็นชัดมือไม่สามารถที่จะเอาเข้าไปยุ่งได้ถูกไหมฮะอ่านอกจากตอนจั่วตอนวาง damage อ่าแค่นั้นเองนะครับ drop เนี่ยก็เห็นเป็นใบชัดเจนนะครับ แต่กองเนี่ยสำคัญมากกว่า เพราะว่า เวลาเช็ค trigger เนี่ยต้องให้ อ่ากับรับ damage เนี่ยมันต้องเปิดมาเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเห็นค่อนข้างชัดนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็มือเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เล่นก็พยายามวางไว้ที่โต๊ะนะครับอ่าเห็นไหมไพ่ที่เขา ที่คว่ำอยู่คือมือนะครับ มือคือเขาไม่เล่นแล้วก็วางไว้นะครับ ไม่ต้องเล่นไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ บอก skill ให้ชัดเจนแล้วก็ คลี่มือให้ชัดเจน ถ้าเกิดมีหลายใบก็คลี่ออกมาเป็นพัดเลยนะครับคลี่ออกมาเป็นพัดให้เห็นกันเลย อันนี้คือมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งนะครับ คนที่ถ่ายมุมมองบุคคลที่สองก็คือเหมือนเราหันหน้าเข้าหากันนะครับ แบบนี้นะครับอ่า แบบนี้เนี่ยก็อ่าจะเห็นว่าเห็นทุกส่วนเหมือนกันเป๊ะ ไม่ได้ยากเลยนะครับ เห็นทุกส่วนเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ไอ้นี่นี่น้องเขาน่าจะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะสลับฝั่ง damage กับไอ้นี้เนี่ยก็ อ่าก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่สะดวกแล้วกันนะ เราไม่ว่ากัน แต่ว่าปกติมันควรจะอยู่ฝั่งขวาใช่ไหมวันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาถนัดซ้ายหรือเปล่านะ อ่าแต่ปกติเนี่ยมันต้องอยู่ฝั่งขวานะครับอ่าอยู่ฝั่งขวานะครับ กอง แต่ก็อ่าไม่ได้ติดใจอะไรนะครับไม่ได้ติดใจก็คือเอาให้ผู้เล่นเนี่ยได้เห็นแล้วกันนะครับ อีกฝ่ายได้เห็นชัดเจน มีจำนวนเท่าไหร่ rear guard กี่ใบมือเท่าไหร่กองเท่าไหร่ drop ยังไง damage เท่าไหร่แล้ว G Zone ใช้อะไรยังไงไปแล้วนะครับอ่าให้เห็นชัดเจนนะครับ เพื่อที่ว่าการเล่นเนี่ยจะได้ลื่นนะครับ จะได้ลื่นไหลแล้วก็ไม่สามารถให้อีกฝ่ายท้วงติงได้นะครับอ่าเห็นไหมครับก็ไม่เล่นก็วางมือไว้ก็วางไพ่คลี่ไว้ได้เลยนะครับ คลี่ไว้ได้อ่าให้เห็นจำนวนใบในมือชัดเจนว่าอ่าเราเหลือไพ่เท่านี้เราเล่นการ์ดได้เท่านี้นะครับ จะได้ไม่มีปัญหากันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่ามุมมองที่ว่าน้องๆควรจะทำให้ Discord อ่ามองเห็นได้ชัดนะครับ จริงๆนะพี่ไม่ได้เป็นคนที่ว่าแบบว่าเข้มอะไรมากนะ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยคนเริ่มเยอะนะครับ พอคนเริ่มเยอะโปรโมอ่า promo เนี่ยอ่าเริ่มที่จะแจกบางเดือนสำคัญบ้าง บางเดือนไม่สำคัญบ้างเนี่ยอ่า promo บางทีก็มีความอ่าปั๊มทองคนก็อยากได้ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นอันดับเนี่ยมันเลยมีผลนะครับ ก็เลยต้องทำให้โปร่งใสนิดนึงนะครับ เพื่อที่คนมาเล่นใน Discord แล้วเนี่ยจะได้สบายใจแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะเพจเรานะ Discord อื่นๆ Discord เค เค เนี่ยก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเขามา กรรมการมาตรวจหรือว่าจัดมาตรวจเนี่ยอาจะได้ไม่โดนข้อคอรหานะครับอ่าต้องให้เห็นชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดไม่เห็นชัดเจนนะครับ อีกฝ่ายทักท้วงมานะครับ ก็สามารถเรียกพี่เข้าไปดูได้นะครับ และพี่ก็จะพิจารณานะครับอ่าส่วนถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายร้องเรียนมาเนี่ยแล้วเป็นจริงเนี่ยก็คือเห็นไม่ครบนะครับ แสงอาจจะไม่พอก็จะโดนแพ้เกมลอสเลยนะครับ จะโดนแพ้เกมลอสเลยนะครับ ห้ามเอากอง ห้ามเอา drop ห้ามเอาอ่าทุกส่วนพวกนี้ออกจากมุมก็มีอย่างเดียวที่ออกได้แค่แว็บเดียวเลยนะ แค่แว็บเดียวเลยคือมือเท่านั้นนะครับ คือเอาไปเล่นนะครับ มือเอาไปเล่นได้ได้อ่าได้แป๊บหนึ่งแล้วก็พอเราลงอะไรเสร็จเนี่ยอ่าก็คือเอามาวางไว้บนโต๊ะเหมือนเดิมนะครับมือคือมีแค่นั้นเลยมือเนี่ยยังไงเราก็ต้องเอาขึ้นไปเล่นถูกไหมมันไม่สามารถที่เราจะอ่าเขาเรียกว่าเห็นมือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้หรอกมันจะมีจุดนิดๆหน่อยๆแต่หลักๆแล้วเนี่ยคือกองต้องเห็นนะครับอ่ากองต้องเห็น บางคนเนี่ยเขาแก้ปัญหาโดยการที่ว่าใช้มุมเสยนะพอเขาใช้มุมเสยมากกว่าเนี่ยคือมุมมองบุคคลที่สองเนี่ยนะครับแต่ว่าเสยอ่าให้ให้มันแบนราบมากขึ้นเนี่ยเขาจะได้เห็นมืออีกอ่าของอีกฝ่ายเลยนะครับ เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะ แต่ว่าเราไม่ต้องถึงขั้นนั้นนะเราเราไม่ได้ต้องการให้ไม่ถึงขั้นแบบนั้นนะครับคือทำได้ก็ดีทำไม่ได้ก็เห็น playmat แบบนี้นะครับ ถือว่าดีที่สุดแล้วนะ ดีที่สุดแล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ว่าอยากจะเตือนนะครับคือเรื่องอ่าสัญญาณเน็ตนะครับ สัญญาณเน็ตเนี่ยอ่าถ้าเกิดหลุดนะครับอ่า หลุดไปหนึ่งครั้งเนี่ย อ่า warning ได้นะครับแต่ต้องหายไม่เกิน อ่าไม่เกิน สิบถึงสิบห้า วินะครับคือประมาณนี้นะ อ่าต้องหายไม่เกินนี้นะครับถ้าเกิดหายเกินเนี่ยไม่มีใบเตือนนะครับอ่าถ้าเกิดว่าหายเกินสิบห้าวิเนี่ย แพ้เกม loss นะครับอ่าแพ้เกม loss ถ้าเกิดว่าหายไปแป๊บหนึ่งเนี่ยอ่าเรายังให้ warning ได้สอง warning ก็คือปรับแพ้เหมือนกันนะครับอ่าต้องเขาเรียกว่าต้องทำให้มีมาตรฐานนะครับเพราะว่า อ่าทางการเนี่ยบางทีเข้มกว่าเราอีกนะครับอันนี้ก็คืออะลุ่มอล่วยที่สุดแล้วนะครับสัญญาณหลุดเนี่ย ให้ได้แค่สองครั้งนะครับแล้วก็ครั้งละไม่เกิน สิบห้า วินาทีนะครับอ่า นะครับอันนี้คือให้เข้าใจตรงกันนะครับถ้าเกิดไม่เข้าใจอ่าอะไรเนี่ยให้ทักถามอ่า ใต้อ่าใต้ช่องไว้เลยนะครับอ่าใต้คลิปไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาตอบข้อสงสัยให้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆมากๆนะครับที่ฟังมาถึงณจุดจุดนี้นะครับ สำหรับอ่าแวนการ์ด V อ่าไม่ว่าจะเป็น V Standard V Premium เนี่ยก็ ให้ใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับส่วน Buddyfight นะครับรอบหน้านะครับ เดือนหน้าเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีการ ปรับเปลี่ยนกติกาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ อ่ามาบอกไว้ในช่องตอนโปรโมมาอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆมากๆนะครับสามารถอ่าเข้าไป ดูคลิปแล้วก็มาสมัครอ่าลงแข่งได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของร้านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ <laughs> ส่วนใครอยากจะสมัครนี่ก็ ไอ บี มาทางเพจ Facebook นะครับเดี๋ยวเราจะลงชื่อไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย